เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้เราก็อยู่กับจองดิสแมนนะคะวันนี้ผมก็เออจะมาสอนเล่นเกม Factory Simulator ใช่ เป็นเกมที่เก่านะสร้างได้ประมาณห้าหกเดือนละเออก็นี่จะเป็นระวางของผมนะตอนนี้ก็ ถือว่า lag ไหมก็ lag นะสี่สิบ เอฟ พี เอส ซึ่ง คือผมไม่รู้เป็นอะไรมันน่าจะบั๊กอะไรเห็นไหมมันบั๊กอะทุกคนดูดิ <laughs> มองไม่เห็นแร่นะทุกคน เออแต่แต่เอาออกมามองเห็นนะผมเอามามันเห็นเห็นไหมข้างหลัง เออผมงงมากเลยเอาไม่เป็นไรมา เดี๋ยวเรามาสอนเล่นกันดีกว่ามาอันดับแรกนะตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมใหม่มาก็คือเทศกาลเอ่อ Chicken Day นะทุกคน เอ่อกิจกรรมของอะไรนะวัน อะไรวะเทศกาล ไก่เหรอเออวันวันไก่อะอันนี้เนี่ยไก่ไก่อะไร Chicken Day อะไรนี่แหละเออ ก็ผมก็ได้เอารหัสรองมาแล้วนะทุกคนก็คือผมเปิดสองจอเนาะก็จะเป็นในตัวนี้เลยนี่ ตัวฝ้า แบงร่าง <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปหน้านี้เลยแล้วกันเนาะแบบตัดไปหน้ารหัสนี้แล้วนะทุกคนนี่เราก็กลับเอ่อตอนนี้เราก็มาอยู่ในรหัสไอ้รหัสอีกรหัสหนึ่งแล้วนะทุกคนก็จะเป็นผมเปิดสองจอเนาะอ่ะก็อันดับแรกนะทุกคนเราจะมาทำความเข้าใจกับปุ่มเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็นปุ่มแรกเลยละกันเนาะก็คือปุ่มตัดไม้นะก็คือเราถือขึ้นมานะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะแล้วก็เอาเมาส์เนี่ยไปแช่ไว้ต้นเอ่อในโทรศัพท์ก็เอามือไปก็ได้แต่น่าจะไม่ขึ้นนะทุกคนก็แล้วกดคลิกไปหนึ่งทีนะครับแล้วเราก็ อ่ะตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนแล้วเรากดคลิกไปหนึ่งที อ่าหินเราจะไม่สามารถเก็บได้ไปทุกคนเราจะไม่สามารถเก็บได้เพราะเราเก็บไม้อยู่ เราก็ทำตาม quest เข้าไปนะทุกคนเห็นไหมเราก็ทำตาม quest เข้าไปเราเราไม่ต้องเก็บก็ได้แต่เราทำตาม quest ได้ทุกคนอ่ะสมมติว่าตอนเนี้ยผมมีไม้เต็มละเต็มเต็มสิบห้านะคนกระเป๋าเกมนี้ ไม่มีอัปเกรดนะครับอ่าเราเราเรากดอ่าเรากดเลขสองนะครับไม่ก็เราไปกดตัว E ก่อนเนาะแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีสามอันให้นะเป็นของเริ่มต้น เรากดอันนี้มา sell zone เราวักไปหนึ่งทีว้าวางไปหนึ่งทีนะครับแล้วเรากดคลิกไปหนึ่งครั้งชุบนี่ ทีนี้เราก็จะได้เงินแล้วเห็นไหมร้อยสี่สิบบาทซึ่งเราสามารถขยายโรงงานเราได้โดยการเออใช้อย่างนี้นี่ทุกคนเห็นไหม แต่ผมแนะนำว่าให้เอ่อตัดไม้แล้วก็เอามาโยนทิ้งจะดีจะดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันเสียเวลานะในการที่เอามาแบบโยนตรงนี้นะแต่ถ้ามันเท่ก็ทำครับทุกคนเออ ก็ก็จะมี quest ให้เราทำนะทุกคนทุกคนเห็นมุมขวาบนไหม ก็เป็น quest นะคะเราก็เดินไปทำตามที่เขาบอกนะอืมทำตาม quest ไปแล้วก็เราก็จะได้ของมานะครับแล้วก็เอาของเนี่ยไปทำเป็นฟาร์ม auto นะครับก็เออก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะนะอ่ะอันนี้ผมเล่นใหม่ให้ดูเลยนะเออ ส่วนรหัสหลักผมก็ปล่อยให้มันยืมไปตรงนั้นแหละทุกคน ต้องทำภารกิจให้เสร็จนะครับอืมก็ถ้าทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเออผมก็จะมีข้อเสียกับข้อดีนะทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะถ้าสมมติคุณอยากแบบขึ้นอะเห็นไหมพอเราเสร็จแล้วเนี่ยพอเราทำ quest เสร็จผมก็จะได้ของมา เออก็ถ้าสมมติเราอยากแบบเออไปแบบไวๆอย่างเงี้ย อ่ะทุกคนสังเกตนะครับคือเห็นคนเห็นมุมขวาบนใช่ไหม มันจะมีคำว่า tier นะครับก็คือ tier เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเราอะเออถึงไหนแล้วนะครับก็แบบว่าแบบเราอยู่ tier นี้นะเออวิธีการอัพ tier เดี๋ยวผมจะสอนนะครับก็ เดี๋ยวเราเอา โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เออไงตอนแรกผมลืมนะ อันนี้ผมตัดนะทุกคนก็ เออเราก็เอามาขายนะเราได้ quest นะทุกคนก็ คือมันจะให้ไอ้นี่เรามานะทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนมันจะให้เป็นเอ่อกดตัว เอ่อกดตัวตัวตัว E นะครับเป็นการดูใช่ไหมเออแล้วก็นี่ครับทุกคนเราวางเลยเลยนี่ชุบวางฟาร์มต้นไม้ฟาร์มหินนะครับ และก็วางไอ้อันนี้นะทุกคนเพื่อเป็นการให้มันไหลไปขายได้นะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็ขายได้นะเห็นไหม ก็เวลาเราจะซื้อนะทุกคนเขาบอกว่าให้เรา buy a cutter ใช่ไหมเราก็กดตัว V นะครับ แล้วเราก็ไปหาตัวที่ชื่อว่า cutter นะแต่ซึ่งน่ะเราเงินไม่พอใช่ไหมทุกคน ก็เดี๋ยวก็จะเป็นข่าวข่าวดีนะทุกคน ถ้าสมมติแบบคนนั้นมีเพื่อนที่แบบเก่งๆอ่ะแล้วมีรถใช่ไหมทุกคน ให้เราอ่ะ เอาเพื่อนอ่ะ พาเราขับรถไปไปทุกคนเนี่ย เราเราก็แบบขับรถไป ซึ่งมันเป็นเทศกาลไก่ทุกคน เราสามารถไปตีไก่ได้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมผมเปิดจอของหน้ารหัสรองนะทุกคนเพราะว่าผมจะขับรหัสหลักไปเนาะเพราะว่ารถมันไม่สามารถขโมยกันได้นะครับ เกมนี้ ถ้าเพื่อนมีก็ดีไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนจะได้ช่วยเราได้นะทุกคน เพื่อนก็จะแบบช่วยเราไปได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มีรถเนี่ยมันเดินไกลนะทุกคน จากแบบว่าตรงนู่นน่ะ มาตรงประตูเนี่ยโอ้โหไกลนะทุกคนผมพูดเลย อ่ะเราก็ให้เพื่อนเรามาส่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เออกระโดดครับแล้วเราก็เคลือบอะไรตรงไก่นะทุกคน เดี๋ยวไม่ทุกคนสังเกตว่าจะมีไก่เยอะมากแล้วเราก็ตัดไก่ไปเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเราก็เก็บไก่ไปเลยน่าสงสารไก่แล้วทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เออ เก็บไก่ครบละสิบห้าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยเนาะ เราห้าม reset นะครับ เกมนี้ถ้า reset ของจะหายนะครับ แต่ถ้าอยู่บนรถเนี่ย เราสามารถแบบว่า เอ่อ reset ได้ แต่เราต้องเดินกลับมาเอา นั่นแหละประเด็นคือผมว่านะห้าม reset เลยทุกคน ถ้าเรามีรถนะเราห้าม reset เลย ส่วนรถเกมเนี้ยนะขับยากมากนะทุกคน ใช่ เราต้องกดตัว F นะเป็นการ flip รถนะทุกคน ซึ่งรถเกมเนี้ยมัน ขับแบบโคตรยากอะแบบขับยากเกิน แล้วตอนอุ้ย เมื่อกี้อะไรวะเดี๋ยวแม่งเมื่อกี้กระเด็นโดดออกเย็นตอนนี้เราก็ได้ไก่มาสิบห้าตัวเชิงเออเรา ตอนนี้ผมซื้อคัตเตอร์แล้วใช่ไหมคนเนี่ยเราซื้อคัตเตอร์ได้แล้วอะ เราซื้อเราซื้อคัตเตอร์เราก็จะได้เงินมาด้วยทุกคนเอาไปซื้ออันต่อไปอะถามว่าคัตเตอร์ทำได้ได้ทุกคนคัตเตอร์เนี่ยเรากดเราวางไปนะทุกคนแล้วเราก็เอาฟาร์มต้นไม้มาตรงนี้นะทุกคนนี่ เราก็ต่อท่อนะทุกคนนี่แค่นี้จบแล้วแค่นี้เราก็จะได้เอ่อต้นไม้ที่ตัดนะคะมันก็จะได้เงินเยอะขึ้นเนาะส่วนไก่เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันทำอะไรได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยนะทุกคนซึ่งผมขอแบ่งแป๊บนึงนะขอแบ่งไก่แป๊บนึงนะ ขอแบ่งไก่แบบ โอเคแบ่งสักประมาณนี้พออ่ะฮะเดี๋ยวเราไอเดี๋ยวเราจะเอาไก่พวกนี้นะครับไปทำเป็นอาหารนะทุกคนเออ ก็เราจะมาดูกันนะคะว่ามันทำยังไงนะทุกคนอ่ะก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยอยากทำเลยมันแบบมันน่ากลัวนะคนเออสงสารไก่นะดูดิแบบมันมันยังมันมีเหมือนมันยังมีชีวิตอยู่แล้วเราก็แบบกดไปแล้วทุกคนแล้วเราก็มาตรงท่อนี้นะครับแล้วไม่แม่ก็เราวางกล่องนะทุกคนอ่ะเราวางกล่องแล้วก็กดคลิปหนึ่งทีนะทุกคน ทีนี้ครับไก่ก็จะโดนตัดนะครับเออเนื้อไก่อันแสนอร่อยอ่ะเราลองเราลองไปเอามาอีกตัวหนึ่งนะทุกคนมันได้เงินเยอะมากนะครับ อ่ะอ่ะผมเห็นไหมทุกคนโอ้โนนี่มันคืออะไรกันนะนี่ไก่สุด epic แล้วเราก็ไปขายนะครับไม่ก็เดี๋ยวเราจะซื้อพีซเนาะซึ่ง เรายังไม่มีเงินนะครับก็เดี๋ยวเราขายก่อนเนาะไก่พวกนี้ก็เก็บมาให้หมดนะทุกคนแล้วเราก็เอาไปขายไปถึงสี่ตัวน่าจะได้มันขายได้ตัวละร้อยอ่ะทุกคนถ้ามันหั่นนะ โอ้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับมันก็น้อยอยู่แหละเออก็เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมไปเอาโค้ดแป๊บนึงนะครับก็ หยุดคลิปแล้วใส่ตามได้เลยนะครับ โค้ดมันไม่มีแล้วมาคนโค้ดมันสำหรับมือใหม่นะทุกคนอ่ะซึ่งวิธีการอัพ tier นะครับก็เราดูข้างบนนะครับก็จะมีเงินนะวิธีอัพ tier ก็คือเราต้องมาดูตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม น่าจะเป็นการอัพ tier นะครับตรงนี้จะเป็น high upgrade ซึ่งเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยอันเนี้ย อันนี้เป็น custom corner อันนี้เสียเงินนะครับอันนี้เป็นเงินเอ่อซื้อรถนะครับทุกคนมีสามคันนะครับเออก็ โค้ดก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเอาโค้ดแบบ อ่ะโค้ดอันนี้จะยาวหน่อยเดี๋ยว โอเคเรามาใส่กันนี่นะทุกคนเรากด Ctrl V ไป ชึบ submit นี่เราได้มาสามพันแล้วทุกคนแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับน่าจะเป็น October หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะทุกคนเออเราอัปเกรด tier เลยทุกคนนี่แม้ต่อไปใช้สองหมื่นเจ็ด ก็เดี๋ยวเรามา เออเราได้เรามีเงินแล้วใช่ไหมเราลองเอาไก่อะไป ไปเลยดี ซึ่งเรากดตัว N เป็นการดู index ได้ทุกคนเพราะว่าเราเรากดดูได้นะทุกคนใช่เราต้องเอาไก่ไปเผานะครับก็คือเราต้อง ทำไก่ เอ่อทำไก่ตัดก่อนทุกคนก็คือเรา เออเราต้องตัดไก่ก่อนนะเราต้องตัดไก่ก่อน อ่ะทีนี้เราต้องตัดไก่ อ่ะเราเราเอามาให้หมดเลยก็ได้อ่ะเราตัดไก่ปึ๊บนี่ตัดไก่อ่ะเราต้องตัดไก่ก่อน เรากดดู index ได้ กลายเป็นกลายเป็นไก่ตัดแล้วเราก็ไปซื้อกับเตาเผาแล้วทุกคนสี่พันห้าเพราะว่าเราใส่โค้ดเราเราได้เตาเผาทุกคนอ่ะแล้วเราก็วางไปปุ๊บเราได้ไก่แบบย่างนะทุกคนแล้วเราก็เอามาขายนะครับได้เสียหกร้อยเลย ได้โคตรเยอะทุกคน เออได้เยอะมากแล้วก็ทำตาม quest ไปนะครับซื้อของที่มันได้ซื้อนะ purse เนี่ยแล้วก็ดูนะดูเอา buy a truck เราต้องซื้อรถอ่าเราต้องซื้อรถ สิบเค ก็ไปฟาร์มเงินนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะทำการตัดไปอีกหน้าจอหนึ่งเนาะเพราะว่าผมอยากให้เออผมจะมาสอนทำ tier สูงๆแล้วทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับที่บ้านผมเดี๋ยวเราก็ตัดไปหน้าจอนั้นเลยเนาะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของรหัสหลักผมแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มให้ดูนะครับว่า tier สอง tier สามเนี่ยใช้ยังไงบ้างก่อนอื่นเลยผมขอเคลียร์ของก่อนนะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะแหลกแบบโคตรๆอ่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนนะครับเดี๋ยวมา โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเคลียร์ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเอ่อกด sell airdrop เลยนะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าบางอันเนี่ยมันค้างอยู่ข้างบนเห็นไหมแต่แต่ถ้าสมมติบางอันมันก็เก็บไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะ bug นะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมเก็บไม่ได้เห็นไหมหลังว่ามีอะไรนะผมเก็บไม่ได้เรากด sell airdrop ดูซิว่า มันจะได้เงินเพิ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันขายได้หรือเปล่าไอ้ที่มัน bug ไม่ได้นะครับเป็นอัปเดตใหม่นะโอเคมาเราจะมาสอนทำของ tier สองนะ tier หนึ่งเนี่ยเก็บไก่ขายไปเลย tier หนึ่งอ่ะเก็บไก่ขายบอกเลยได้เงินเยอะแน่นอน tier หนึ่งเรามากดดู index ได้นะครับแล้วก็มาดูสุดท้ายเนาะว่าแบบอะไรได้เงินเยอะสุดเนาะก็ เรามาทำอันนี้นะทุกคน iron pan กับ copper gear นะครับก็วิธีทำนะครับง่ายๆเลยนะทุกคน มันบอกว่า iron กับ copper เราก็เอาไม่เอาเดี๋ยวมันบอกว่า iron กับ copper gear นะครับซึ่งเราจะไม่ทำเกี่ยวกับไก่นะเพราะว่าไก่อะมันเป็นไก่ท้องไม่แต่เราจะลำบากไปขุดไว้ละเออเราก็ไม่เอาเนาะทุกคนเราก็เออ iron mine เอาดีกว่านะ iron กับ copper นะครับก็เราก็วางไปนะทุกคน iron กับ copper copper อยู่ไหน นี่ทุกคน อ่าเขาบอกว่าเขาต้องการอะไร iron pan iron pan ก็คือการเอา iron มาเผาและก็เอา iron ไป เขาเรียกอะไรนะเอาไป มาเผาแล้วก็เอาไปกดนะทุกคน จะเรียกว่าเป็น pan อย่างนี้นะทุกคนดูนี่ เออแล้วก็ไปซื้อเครื่องพวกนี้ตาม quest มาทุกคนซื้อเกมเนี่ยง่ายนะผมไม่อยากสอนอะไรเยอะเพราะว่ามันจะดูไม่สนุกนะครับเกมนี้เพราะถ้ามันไม่มี quest เอ้ยถ้าเราไม่ทำ quest เนี่ยมันก็จะไม่สนุกถ้าเราจะเอาแต่แบบเอาของเงินจากคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่สนุกเหมือนกันนะทุกคนก็อ่าเราก็เผาเหมือนกันนะอันนี้ซึ่งเขาบอกว่าเขาต้องการไอ้ copper gear gear เนี่ยเออทำไงวะเกียร์ลืมเกียร์ต้องใช้อันนี้นะทุกคนซึ่ง เออมันต้องใช้ pan ป่าวะ ไม่แน่ใจว่ะ เออแล้วก็กดดูได้นะคะว่ามันทำเกียร์ยังไงเนาะก็เอ่อ copper gear ต้องใช้ copper pan ก็คือเราก็ต้องเอาไปบีบนะทุกคนเนี่ยเราต้องเอาไปบีบอย่างนี้ คือคือผมไม่เห็นแร่อะมันแร่มันมันแร่มันไม่ยอมมาทุกคนคือมันน่าจะ bug นะครับก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเราก็เอาไปทำการเจียนะทุกคนโดยการเอาอันนี้ขึ้นมานะทุกคน อ่ะโอ้โหแม่งลองหนสุดยอด ทีนี้นะครับเราก็วางกล่องไปนะทุกคนซึ่งเอาจริงๆนะทุกคนทุกคนควรซื้ออันนี้เลยเนี่ยไอไอไอเนี่ยไอที่มันเป็นท่อเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะทุกคนถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยมันจะเกิดหายนะได้นะคะเพราะว่าเราจะไม่สามารถส่งท่อลำเลียงเลยได้นะทุกคนเออแล้วก็เอามาใส่อันนี้นะทุกคนนี่ของของผมเป็น advance นะครับแต่ของท่านผู้ชมน่าจะเป็นอย่างอื่นแล้วทุกคนนี่ เอามาใส่กล่องซึ่งทุกคนจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเกียร์ใช่แล้วเราก็วางที่ขายตรงข้างหน้านี้ก็ได้นะคะแต่ผมจะให้ดูนะว่ามันขายเท่าไหร่มันขายได้ มันไม่ขึ้นราคาทุกคนแม่งโคตร sad คือแบบ อ่ะดูจาก index ได้นะทุกคนก็คือเราขายได้ไป สี่สิบแปดจุดห้า ซึ่งน่าเยอะอยู่นะทุกคนอันนี้ฟาร์มนี้ ก็นะครับเราก็วางอย่างนี้ได้เลยนี่เห็นไหม เราก็จะขายละเราผมได้ยินเสียงอะไรทุกคนแต่มันแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ อันนี้สำหรับ The Best นะครับแล้วก็ Copy ได้นะครับ ทุกคนก็เอ่อดูเอานะครับ เราศึกษาใน Index ได้นะครับ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะ Index เนี่ย กดตัว N การศึกษาที่ Index เป็นอะไรที่ง่ายมาก ต่อไปเป็น tier สามนะครับ tier สามเนี่ย แต่ละขึ้นการขึ้นในขั้น tier เนี่ยทุกคนต้อง เอ เอฟ เค นะครับ เพราะถ้าไม่ เอ เอฟ เค เนี่ยเราจะขึ้นไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งไปหาแอปเปิดสองจอมาแล้วเราก็ไปเล่นเกมอื่นรออะไรอย่างนี้นะทุกคนเออ ก็เรามาดู tier สามกันนะครับ tier สามก็จะมีสิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Laser Cutter นะครับ ก็ tier สามนี่ Laser Cutter โอ๊ยตัวติด ก็จะเป็นการเจียระไนเพชรนะทุกคน ซึ่ง tier สามเนี่ยมันมีเพชร ใช่นะทุกคน tier สามมีเพชรเนี่ยเรามาดูเนี่ยเพชรผม diamond นะทุกคนของผมจะเป็น advance นะครับ แต่ของท่านผู้ชมจะเป็นอย่างอื่นนะ อ่าเรารอมัน drop มัน มองไม่เห็นแร่ทุกคนแม่ง bug อ่ะเราก็ใส่กล่องไป มันเขียนว่า cut diamond ซึ่งวิธีทำ tier สามให้แบบดีที่สุดนะครับ the best นะทุกคน ก็ดู index เหมือนเดิมครับ และก็ไปดูตรงคำว่า duo assemble เนี่ย เราต้องทำของ tier สามเนี่ย เราเดี๋ยวแป๊บนึงนะ tier สามมัน มันมีแร่ไอ้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวเรามันทำเป็น T ได้นะ ก็คือแบบว่าขายทีนึงได้แบบเป็นตัว T อ่ะก็คือไอ T อ่ะหน่วย T อ่ะทุกคนรัก T นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ T นะทุกคนเออเราแรงแร่สีเขียวมาทุกคน ชื่อแร่ว่าเลสซินี่อะไรเนี่ยทุกคน แล้วก็แร่ที่เขียนว่า ตักอะไรแหละหาไม่เจอเลย เหมือนจะเป็นแร่ tier สามนี่มันใช้แร่อะไรวะ ตีไตอะไรเนี่ยตีไตเนี่ยเอออันนี้ทุกคนเออ แล้วเราก็อันนี้เป็น tier สามนะครับ แล้วเราก็ เอาไปเผาทั้งสองอันเลยเนาะ เผาเลย แล้วเราก็ได้เป็น ingot ซึ่งไอตัวดูโอเนี่ยมันต้องการที่เป็นแบบแบบ แบบยังไงวะ เป็นแบบ pan อะ pan อะ pan pan ใช่ไหมเราก็เอาไปกดทุกคนใช่แล้วก็เอาไปกด นี่กดไปเลย อ่าตอนนี้กดอยู่แล้วทุกคนอาจจะกดอยู่เพราะว่าผมมองไม่เห็นนะ ใส่กล่องไปแล้วได้เป็น pan ละแล้วเราก็เอามาใส่อันนี้ อ่ามันก็จะจับกัน ทีนี้เราขายได้ก็ได้ทุกคนนี่ปุ๊บ ได้ทีเท่าไหร่ผมไม่ผมไม่ค่อยแน่ใจอ่ะเพราะว่ามัน bug อะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่กล่องดีกว่า เรามาดูกันว่ามันคืออะไร รีวิว arrow เนี่ยอันนี้มันทำง่ายทุกคนเดี๋ยวมันทำง่ายมันใช้มันใช้ได้แบบหลักหลักน้อยทุกคนอันนี้มันงบน้อยไปอ่ะทุกคนดูนะผมจะกดตัว V ให้ดูนะทุกคน เขียวกับอันนี้ใช่ไหมทุกคน เราเลื่อนลงมาทุกคนอาจจะใช้สีเหลืองได้นะเพราะว่าสีเขียวนะมันเป็นแบบระดับ advance แล้วมันแพงนะทุกคนก็ เดี๋ยวทุกคนใช้แค่หนึ่งใช้แค่ประมาณสามร้อย M นะครับแล้วก็รวมรวมกับพวกนี้ก็ได้ก็ประมาณ หกร้อย M นะครับใช้ไม่เยอะนะทุกคนแถมมันขายได้ราคาเท่าไหร่อ่ะหกสิบสาม M ได้เยอะกว่าไอ้พวกนี้อีกไอ้พวกนี้ทำยากเลยนะทุกคนไอ้พวกนั้นทำยากกว่าอีก แต่มันเนี่ยมันได้หกสิบสามแบบโง่ได้โคตรเยอะเลยนะทุกคนอันนี้ก็ผมก็ทำการขอทำการลบนะครับ ก็นี่เป็น the best สามนะครับเราคัดลอกได้ทุกคนตอนที่ผมแบบพูดนะทุกคนก็คัดลอกตามได้นะครับ ผมก็ไม่ว่านะครับ อันนี้ก็ เอาไปขายเลยละกัน ขายเลยขายเลยต่อไปก็จะเป็น tier สี่นะครับ tier สี่นี่ก็แบบโอ้ยจะเป็นเหมือนเดิมนะทุกคนทำเหมือนเดิมเลยแต่เราสามารถทำเป็นเอ่อเอ่อเจ็ดสิบห้าทีเราสามารถขายได้นะเจ็ดสิบห้าทีซึ่ง เอาจริงๆอ่ะผมแนะนำให้ ใช้แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดสิบห้าทีใช่ไหมเจ็ดสิบห้าทีก็จะเป็นเดี๋ยวอันนี้ tier สี่นี่อ่ะเจ็ดสิบห้าทีก็จะต้องใช้อะไรเนี่ย Obsidian Charm นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะ ทุกคนไปเอาแบบระดับสีเหลืองแล้วทุกคนทุกคนไม่ต้องเอาตามผมนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเอาหมดตูดกันนะทุกคนก็ เออแล้วก็ไปเอาของที่มันให้ใช้นะทุกคนนี่อันนี้เราวางไป อันนี้เป็นของ tier สามดูชื่อดีๆนะครับอันนี้ผมเรียกว่าตักนะครับตักเต้นเลยเออก็ใช้ lava crystal นะครับ กับเออไอ้นี่นะ lava crystal lava crystal กับเอ่อ ice crystal นะครับ ice crystal mine เราเอาสองอันนี้มาเป็น laser cutter นะครับ ให้มันโดน laser cutter นะของ tier สี่ใช่ไหมเออ แล้วก็วางไปนี่ชุบ อ่าชุบวางไป วางไปเลยนะครับสองอันให้มันโดนตัดนะทุกคนแล้วเราก็เอามาเอ่อเข้าวิธีการดูโอนะครับ ก็คือการให้มันแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะจับประกอบกันนะ ส่วนอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ มันจะเป็นแบบ obsidian แบบ obsidian gem ทุกคนคือมันจะเป็นแบบ obsidian เฉยๆอะซึ่งซึ่งมันยังไม่ใช่นะทุกคน เราก็เอาเตาเผามาวางตรงนี้นะครับ เพื่อเผาแร่อันนี้นะ เราจะเอามารวมกันอีกทีนึงซึ่งเราก็กดมันไปด้วยนี่ ทีนี้นะครับ เราก็วางเอ่อวางกล่องไปอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้เราต้องวางอันนี้อีกอันนึงนะครับ เพื่อทำให้มันรวมกันตรงนี้นะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขั้นตอนยากมากทุกคนนี่อ่ะ ทีนี้นะครับ มันก็จะมารวมกัน ซึ่งเราก็จะได้เป็นเอ่อ obsidian charm นะครับ ซึ่งเรากดตัว N ดูขายได้ เจ็ดสิบห้าทีทุกคนเห็นไหมทุกคนใช้แค่สามอันนี้นะครับ ใช้ไอซ์เอ่อไอไอซ์ลาวาแล้วก็ tungsten เลยนะอ่านไม่ออกนะทุกคนเออเอามาเผานะครับ กดแล้วเราก็เอาแผ่นอะมารวมกับ obsidian gem ให้กลายเป็น obsidian charm ซึ่งอ่ะผมนิ่งๆให้แล้วกัน ทุกคนก็ทำอย่างนี้แล้วก็ทำหลายๆอันได้เลยนะครับทุกคนเออทำหลายอันทำทำหลายๆหลายอันเลยนะครับ เพื่อให้มันผลิตเงินเร็วขึ้นเนาะแล้วก็ เอ เอฟ เค ปล่อยคอมทิ้งไว้ทั้งคืนนะ ไม่แหละนะครับเกมนี้ต้องลุ้นดวงว่าเน็ตจะหลุดหรือเปล่าถ้าเน็ตหลุดก็ อาร์ ไอ พี ครับเออ อ่ะก็เดี๋ยวไม่ขายวะ อ่ะก็ต่อไปจะเป็นของ tier ห้านะครับ ซึ่ง tier ห้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมากนะทุกคนซึ่งผมไม่ค่อยอยากทำให้ดูเลย tier ห้าเนี่ยเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่ามันแบบโอ้วุ่นวายแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาสอนแค่นี้เนาะก็เออลืมไปอย่างหนึ่งนะทุกคนก็มันจะมี quest ให้เราไปขุดเหมืองนะทุกคนก็คือการขุดเหมืองแบบว่าขุดเหมืองข้างล่างตรงนี้อ่ะทุกคนอ่ะเป็นการขุดเหมืองนะครับ ก็คือ มันจะขุดเหมืองตรงข้างล่างนี้ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะมีข้างล่างตรงนี้มันจะมีให้ขุดเหมืองนะครับ ซึ่ง มันก็ขุดเหมืองได้นะครับ เกมนี้แบบเออขุดเหมืองได้นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะขุดเหมืองข้างล่างเนี่ยสมมติเขาเขาเขาบอกให้เรามาขุด ore นะทุกคนก็คือ iron ore เรากดเอาเอาเนี่ยมาตัดเลยนะทุกคนแต่เราต้อง up tier นะทุกคน up tier ด้วย ถ้าเราไม่ up tier เราจะไม่สามารถตัดได้นะทุกคนเราก็เข้ามาในถ้ำนะซึ่งผมไม่อยากอธิบายอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะสมมุติว่าตรงนี้เป็นแผนที่นะทุกคนผมมีแผนที่นะทุกคนก็คือผมไปเจอใน Discord นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ละกันเนาะจะเป็นแผนที่ของถ้ำเอ่อโลกแรกนะทุกคนมันมีโลกสองแล้วนะซึ่งโลกสองเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับถ้ำนะครับทุกคนถ้าเราเข้าไปมันก็จะมืดนะทุกคน ซึ่งผมไม่ค่อยอยากเข้าไปผมกลัวอ่ะเราก็จะมีผมก็จะมีแผนที่ให้นะครับผมขึ้นรูปให้แล้วนะทุกคนเออก็จะเป็นประมาณนี้ครับแผนที่ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนผมแนะนำไม่ให้มือใหม่นะไปไปขุดไก่เลยทุกคนเดินไปขุดไก่เลยถ้าแบบโชคดีเล่นเซิร์ฟธรรมดาเงี้ยเราไป spawn ใกล้ๆประตูแหละอืม easy นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะก็ก็นะเออไปขุดไก่นะครับทุกคนไปตีไก่แล้วก็เอาไก่มาตัดแล้วก็ไปขาย แล้วก็เผาได้นะทุกคนเออเออเป็นอะไรที่น่าน่าขำดีทุกคนเป็นวัน Chicken Day นะคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบาย